อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝัน แม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบาน
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการคุณครูไม่ใหญ่ In My Heart กับดิฉันกัลยาณมิตรกัลฤทัยจิรกุลเมธาวัฒน์ วันนี้เรามีแขกรับเชิญท่านหนึ่งมาร่วมแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ ความประทับใจที่ได้เข้ามาสู่วัดพระธรรมกาย ท่านจะมาถ่ายทอดความรู้สึกความในใจให้กับพวกเราได้รับฟังกันค่ะ ค่ะ ขอเชิญพบกับ กัลยาณมิตรณัฐติยาสุวรรณเนกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเรียกสั้นๆว่านัตตี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณนัตตี้
ค่ะ
คุณนัตตี้เข้าวัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แล้วเข้ามากี่ปีแล้ว
อืม
แล้วอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ หรือประทับใจอะไรในวัด ที่ได้เข้ามาที่วัดพระธรรมกายค่ะ
ค่ะ ก็ นัดเข้าวัดตั้งแต่ปี 2519 นะคะ ตอนนั้นอายุ
ค่ะ
5 ขวบ ตอนนี้ก็ถ้านับเวลา ตอนนี้ก็ปีนี้ก็ปีที่ 45 ละ
โอ้ โห
45 ปีแล้วนะคะ อะไรรู้อายุเลยว่าแก่แล้ว
เข้ากับอายุเลยใช่ไหมคะ
ไม่ตอนนั้น 5 ขวบ
อ๋อโอ้
บวกไปอีก 5 ก็รู้อายุเลยนะคะ
บวกอีกนะค่ะ
ก็
ค่ะ
คือตอนนั้นอายุ 5 ขวบเนอะก็คุณพ่อคุณแม่ก็อ่านหนังสือเดินไปสู่ความสุข แล้วก็พาครอบครัวพาลูกๆมาวัดนะคะ
มาวัดค่ะ
ก็มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เป็นทั้งอาสาสมัคร เป็นทั้งผู้นำบุญ แล้วก็ ทำหน้าที่ ทุกหน้าที่ที่จะทำได้นะคะ สิ่งที่ประทับใจ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เข้าวัดมาอย่างต่อเนื่องนะคะ สิ่งแรกเลยต้องบอกว่า ประทับใจ ในครูบาอาจารย์นะคะ โดยเฉพาะคุณครูไม่ใหญ่นะคะ หรือหลวงพ่อเนี่ย
ค่ะ
คือประทับใจท่านมาก เพราะว่าตัวนั้นเองเนี่ยได้เห็นท่านตั้งแต่นั้นยังเด็ก ก็คือตั้งแต่ 5 ขวบนะคะ แล้วก็เห็นท่านเนี่ยมีความตั้งใจในการที่จะ มีความเมตตาในการเทศสอนลูกๆเนี่ย ให้รู้จักเป้าหมายชีวิตนะคะแล้วก็ให้รักการปฏิบัติธรรมเนี่ยนัดเห็นท่านทำหน้าที่อย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องมาตลอดเวลา
ค่ะ
40 กว่าปีที่นัดมาวัดอะค่ะ ก็เลยสิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจทำให้นัด ก็คือ ทุ่มเทอะค่ะแล้วก็อยากที่จะตอบแทนคุณท่าน
ค่ะ
ค่ะเราก็เลย ทำหน้าที่ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
อย่างเช่นอะไรบ้างคะที่เราทำหน้าที่
ก็ ตอนเด็กๆเนี่ยนัดก็จะ ทำเป็นอาสาสมัครเนาะตั้งแต่อาสาสมัครธรรมวารี
ค่ะ
ก็คือช่วยล้างแก้วตอนนั้นเราก็เด็กเนาะ
ค่ะ
คือเป็นอาสาสมัคร คือใน ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะจะเข้ามาค้างที่วัดนะคะแล้วก็เข้ามาเตรียมงานบุญ
ค่ะ
อย่างต่อเนื่องเนี่ยทุกสัปดาห์นะคะแล้วก็
ค่ะ
จนโตเลยแล้วก็ตอนนั้นก็ทำบุญด้วยคือคุณแม่เนี่ยปลูกฝังให้ทำบุญ
ค่ะ
มาวัดเนี่ยจะต้องทำบุญก่อนเลยพอมาถึงวัดจะต้องไปทำบุญที่อาคารดาวดึงส์ตอนนั้น
ค่ะ
ที่รับบริจาคอยู่ที่อาคารดาวดึงส์ก็จะไปทำบุญ ทุกครั้งที่มาวัดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาสาสมัครแล้วพอเราโตขึ้นเราทำงานได้เนี่ยเราก็ ปัจจัยแล้วเราก็ช่วยวัดทุ่มเท
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือนัททำหน้าที่ผู้นำบุญตั้งแต่5 ขวบ
อืมสุดยอดเลยค่ะ
ค่ะก็คือบอกบุญสมัยก่อนวัดจะ มีตั้งเป็นกองเล็กนะคะงานบุญงานมาฆวิสาขะแล้วก็งานกฐินเนี่ย
ค่ะ
ก็จะตั้งเป็นกองบุญกองย่อยแล้ว เจ้าคนที่ตั้งกองก็สามารถที่จะตั้งชื่อเป็นประธานได้
ค่ะ
นัทก็เป็นประธานตั้งแต่อยู่ป.1 จำได้แล้วก็
โอ้
ไปพิมพ์เขาเรียกว่าเป็นใบฎีกาใบบอกบุญแล้วก็ไปบอกบุญ
ค่ะ ไปบอกบุญ
เพื่อนในห้องอะไรเงี้ยค่ะสมัยเรียน
ค่ะ
ก็ทำหน้าที่มาตลอด นะคะแล้วก็ตั้งกองทำบุญบอกบุญตั้งแต่ตอนอยู่ป.1 แล้วพอโตมาทำงานจำได้ว่าเงินก้อนแรกที่ได้มาเนี่ย
ค่ะ
ก็ ที่ทำงานเดือนแรกเนี่ยก็สร้างพระหมดเลย
โอ้สาธ
ค่ะแล้วก็
ุ
เราก็ทำหน้าที่ แบบนี้มาตลอดเลยอะค่ะ
ค่ะ
จนตอนหลังมาตั้งกลุ่มกระปุกบุญก็คือ อยากจะถวายภัตตาหารพระแล้วก็ปานาพระทุกวัน ก็เลยตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาที่ตั้งกระปุกบุญเพราะว่าเหมือนกับจะได้หยอดกระปุกทุกวัน
ค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าอยากรวยเนี่ยต้องเก็บออมทุกวันถ้าอยากมีบุญเยอะๆก็ต้องหยอดกระปุกบุญทุกวันก็คือทำบุญทุกวัน
ค่ะ ทำบุญทุกวันค่ะ
เราก็จะมีตั้งเป็นสโลแกนว่าทำบุญทุกวันปลื้มใจทุกวัน
โอ้สาธุ
ค่ะ
ค่ะเห็นอยู่นะคะทุกกิจกรรมงานบุญเลยคุณนัทก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ไม่เคยพร่องบุญหรือตกบุญเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการถวายภัตตาหารปานะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภายใน
ค่ะ
วัดพระธรรมกายหรือมีกิจกรรมงานบุญด้านนอก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เช่น เดินธุดงค์ใช่ไหมคะธุดงค์ธรรมชัยโปรยดอกไม้อย่างนี้คุณนัทก็เห็นอยู่อย่างตลอดต่อเนื่องเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ คือ นัทอยากจะตอบแทนพระคุณของหลวงพ่อค่ะเท่าที่จะทำได้ก็พยายามเต็มที่ ทั้งกำลังกายกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์นะคะ เราก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่
ค่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ ตรงนี้นี่คุณนัทชอบตั้งแต่เข้าวัดพระธรรมกาย เด็กๆเลยจน ตอนนี้ค่ะ ชอบแล้วก็ประทับใจในบทความคำสอนหรือสิ่งที่คุณนัทได้ฟังโรงเรียนก็ดี ในรายการก็ดีประทับใจอะไรในคำสอนมากที่สุดคะ
จริงๆต้องบอกว่านัทเนี่ยประทับใจ คือเนื่องจากว่านัทเข้าวัดตั้งแต่เด็กเนาะเพราะฉะนั้นนัทจะเห็นหลวงพ่อเห็นครูไม่ใหญ่เนี่ย ตั้งแต่ที่นัทยังเด็ก คือเห็นตลอดต่อเนื่องมา คือนัทเห็นถึงความเมตตาความเป็นใจของความเมตตาแล้วก็การเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่มากก็คือ ท่านพร่ำสอนนะคะอย่างต่อเนื่องแบบเนี้ยตลอดเวลาทุกอาทิตย์อ่ะ คือเพื่อที่จะให้ลูกๆเนี่ยแล้วก็จริงๆไม่ใช่เฉพาะที่เมืองไทยคือแทบจะทั้งโลกไปด้วยเนี่ยได้รู้เป้าหมายที่แท้จริงของการเกิดเป็นมนุษย์เนาะแล้วก็ได้เข้าถึง
ค่ะ
ธรรมะภายในเนาะ
ค่ะ
คือนัทเห็นมาตลอดแล้วท่านทำ คือท่านทำอย่างตลอดต่อเนื่อง แล้วก็ทำด้วยความเป็นผู้ให้ ที่สำคัญคือตั้งแต่ที่นัทเข้าวัดแล้ววัด หลายครั้งที่นัทเจอกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่วัดโดนโจมตีเนาะจากคนที่ไม่เข้าใจอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากสื่อจากอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็ไม่เคยตอบโต้เลย
ค่ะ
คือ หลวงพ่อก็จะ เขาเรียกว่า ทำตามที่ครูบาอาจารย์สอนก็คือไม่สู้ไม่หนีทำดีเรื่อยไป
ค่ะ
คือท่าน ไม่ต่อสู้ ไม่ว่าร้ายใครไม่โต้ตอบไม่ว่าร้ายใคร
ค่ะ
แต่ท่าน เขาเรียกว่าเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็เป็นผู้ให้อย่างเมตตาเนี่ยตลอดเวลาซึ่งนัทว่า มันยากหรือว่าเราแทบจะไม่เคยเห็นคนที่เป็นแบบนี้เลยอ่ะในสังคมทั่วไปหรือทางโลก
ค่ะ
ค่ะ แล้วเนื่องจากว่า คำสอนที่ท่านให้เนี่ยที่ทำให้รู้เป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ความจริงข้อนี้จากที่อื่นได้ซึ่ง แค่ข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยเราก็ตอบแทนคุณท่านไม่หมดแล้ว แล้วนั้นยังเห็นจะ เขาเรียกว่า ความตั้งใจ หมายถึงที่ท่านลงมือทำแล้วก็สิ่งที่ท่านให้กับลูกๆเนี่ยมาตลอดก็ยิ่งทำให้นัทเนี่ยได้ เหมือนกับยิ่งซาบซึ้งแล้วก็ยิ่งรักท่าน
ค่ะ
เหมือนกับยิ่งรู้จักอ่ะวันเวลาผ่านไปอ่ะเราก็ยิ่งรักท่านมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้นะก็คิดถึงท่านอยู่ทุกวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างทั้งปฏิบัติบูชาอมิตรบูชา
ค่ะ
ทั้งกำลังกายกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์เท่าที่เราจะทำได้เนี่ยก็อยากที่จะทำเพื่อตอบแทนท่าน
ค่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณนัตตี้ด้วยค่ะ
<laughs> สาธุค่ะ
ก็สุดท้ายแล้วคุณนัทอยากจะฝากอะไรถึงคุณครูแม่ใหญ่บ้างไหมคะ
ก็ จริงๆสิ่งที่นัทอยากจะฝากท่านเนี่ยทุกวันนี้นัทก็อธิษฐานตลอดเวลาเนาะว่า เวลานัททุกวันนี้นัทถวายภัตตาหารพระแล้วก็ปล่อยปลาทุกวันเนาะนัทก็อธิษฐานให้บุญเนี้ยส่งถึงท่านแล้วก็ให้ท่านแข็งแรงเนาะจะได้อยู่กับลูกๆเนี่ยไปนานๆ เราก็อยากฝากว่าจริงๆนัทเราก็คิดถึงท่านมากอะเนาะ
ค่ะ
คิดถึงท่านมากๆเพราะตอนนี้จริงๆครอบครัวนัทก็เสียไปหมดแล้วทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่สาวเหลือพี่ชายอยู่คนเดียว
ค่ะ อืมค่ะ
ก็มีท่านน่ะเหมือนเป็นที่พึ่งที่เวลาที่ เรามีทุกข์เราเจ็บป่วยเนี่ยนัทก็จะนึกถึงท่าน ก็อยากจะกราบเรียนแล้วก็ส่งข้อความนี้ไปถึงท่านนะคะว่าลูกเนี่ยคิดถึงคุณครูแม่ใหญ่คิดถึงหลวงพ่อมากๆนะคะแล้วก็อยากให้หลวงพ่อเนี่ย แข็งแรงนะคะจะได้อยู่กับลูกๆไปนานๆนะคะ
สาธุ ค่ะ ก็ต้องบอกว่า คุณนัตตี้สุดยอดมากๆเลยค่ะเพราะหาใครที่อย่างคุณนัตตี้ก็ไม่ได้มากนักนะเชื่อได้เลยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งตัวเองเป็นอาสาสมัครเป็นผู้นำบุญแถมยังตั้งกลุ่มหยอดกระปุกทุกวันนะคะเขาเรียกว่ากระปุกบุญ
สะสมบุญทุกวัน
กระปุกบุญใบนี้เพื่อเอาไป ซื้อสร้างเขาเรียกว่ากระปุกบุญใบนี้เอาไปถวายภัตตาหารนะคะแล้วก็ถวายปานะให้แด่พระภิกษุสงฆ์ก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณนัตตี้นะคะที่มาร่วมแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเรานะคะพี่น้องเราได้ฟังกันก็อนุโมทนาบุญอีกครั้งนะคะสาธ
ค่ะ สาธุคุ่ะ
อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝันแม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทองให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบาน